โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่ยอดฮิตนะครับ ไวรัลกันแบบสุดๆนะครับสำหรับการวิจัยที่เกี่ยวกับว่าทำ IF แล้วจะตายไวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหัวข้อการวิจัยเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกเลยว่าวิจัยเนี่ยนะฮะเก็บข้อมูลจากคน 20,000 คนเลยฮะถือว่าเยอะไม่ธรรมดาเลยนะฮะแต่ก่อนเราจะเชื่อการวิจัยนะฮะเราจะต้องมาดูเขาเรียกว่า methodology นะครับ คือเฮ้ยไอการวิจัยเนี้ยมันใช้หลักการยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันจะมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับ คืออันดับแรกฮะการวิจัยนี้นะครับในการประชุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ โรคหัวใจนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาก็อนุมัติให้มีการบรรยายนะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้ตีพิมพ์นะฮะเอาแค่ง่ายๆคือ ก็ให้พูดในการบรรยายแล้วคนก็ฟังไปนะฮะเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องนะฮะความน่าเชื่อถือก็ต้องลองคิดอยู่ในใจแล้วฮะว่าน่าเชื่อหรือไม่น่าเชื่อท่านต้องตัดสินใจเอง แต่คราวนี้เวลาผมเข้าไปอ่านลึกๆในการวิจัยนี้นะฮะพบว่านะฮะเอาแบบ คือผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งวิจัยอะไรมากมาย ผมก็ขออนุญาตสรุปให้ง่ายๆแล้วกันนะครับ คือว่าข้อแรกเลยนะฮะข้อจำกัดของการวิจัยเนี่ยแล้วก็เขาเรียกว่า bias หรือการมีอคตินะฮะซึ่งปกติเวลาเราอ่านวิจัยเราต้องคุยเรื่องนี้เรื่องอคติเรื่อง bias เป็นเรื่องธรรมดานะฮะข้อแรกนะครับข้อมูลเนี่ยคือคนไข้เนี่ยหรือว่าคนที่ไปสอบถามเนี่ยให้รายงานเองฮะว่ากินอะไรบ้างและใช้ไปเรื่อยๆแบบล่องลอยมากๆฮะซึ่งอาจจะจำๆลืมๆหรือว่ามันไม่ตรงกับความจริงก็ได้ เช่นแบบถามผมทำ IF ทุกวันหรือเปล่า คือถ้าทำทุกวันมันอาจจะจำได้ แล้วเมื่อวานทำ IF เท่าไหร่ แล้วทำ OMAD บ้างหรือเปล่าเอ้ย มันถามกันอย่างนี้เลยนะจะจำได้ยังไงนะฮะเพราะนั้นความน่าเชื่อถือข้อแรกก็โอ้โหยากแล้ว ข้อที่2ครับ ซึ่งเวลาเขาถามพวกนี้เขาไม่ได้ไปดูปัจจัยอื่นด้วยนะฮะเขาเน้นเรื่องปัจจัยเรื่องของ โรคที่เกิดขึ้นนะฮะอัตราการตายนะฮะแล้วก็ไม่ได้สนเลยว่าคนที่เขาไปถามเนี่ย ใช้ชีวิตยังไง นอนดึกหรือเปล่า กิน junk food ทั้งวี่ทั้งวันหรือเปล่าตาม American Standard Diet หรือเปล่านะฮะที่ junk food เยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายด้วยหรือเปล่านะฮะใช้ชีวิตเป็นยังไงนะฮะข้อที่3เนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาเราศึกษาเนี่ยนะฮะแต่ละชนชาติแต่ละพื้นที่เนี่ยการทานอาหารไม่เหมือนกัน ตรงนี้ของอเมริกันล้วนๆเลยนะฮะอย่างคนไทยของเรานะฮะกินทั้งสมุนไพรนะฮะโดนแดดก็เยอะนะฮะแล้วก็กินอาหารที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมาทางธรรมชาติมากกว่า แต่หลังๆเราก็เริ่มทานทางอเมริกันเยอะเพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่าเข้ามาเยอะนะมันก็กินกันเยอะก็เรื่องธรรมดานะฮะแล้วก็ป่วยตามนั้นแหละนะฮะข้อที่4เนี่ย จากการวิจัยนี้ก็ยังดูแล้วก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันเป็นสาเหตุที่มันเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการตายจากโรคหัวใจหรือเปล่า คือเขาแสดงว่ามันสัมพันธ์กันคำว่าสัมพันธ์กันมันไม่เกี่ยวนะฮะมันไม่เกี่ยวเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านการวิจัยเราจะงงว่าแบบเฮ้ยจริงๆเนี่ย คือเราเข้าใจไปว่าการทำ IF จะทำให้ตายไวแต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวเลยนะครับข้อ5นะฮะต้องบอกเลยว่าเรายังไม่รู้เลยว่ากลุ่ม 20,000 คนเนี่ยเขาทานอาหารอะไรวันๆผักผลไม้ที่เขาทานมันดีหรือเปล่าหรือกินแต่อาหารจังฟู้ดนะฮะคืออันนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากกว่าการทำ IF ซะอีกเพราะว่าการทำ IF ที่ดีแล้วเนี่ยจะต้องเลือกการทานอาหารที่ถูกต้องนะฮะคือต้องบอกเลยครับมีวิจัยเยอะมากนะครับที่สนับสนุนการทำ IF นะครับการคือแบบเยอะแบบเพียบเลยแล้วเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ข้างใต้คลิปให้แล้วกันนะฮะ มีเป็น10เป็นร้อยอ่ะนะฮะไม่ว่าจะทำแบบ12สัปดาห์นะครับครึ่งปี1ปีนะครับทำให้สุขภาพดีขึ้นเบาหวานความดันไขมันนะครับดีขึ้นแบบสุดๆแต่ต้องทำแบบถูกต้องแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้เทคนิคสัก10เทคนิคแล้วกันนะครับที่เขาเรียกว่า มันจะทำให้ท่านเนี่ยทำ IF แล้วมีอายุยืนนะครับข้อแรกครับท่านต้องมีตาราง IF นะครับที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะอย่างน้อยๆ7วันท่านต้องทำสัก5วันนะฮะ IF ที่ผมแนะนำก็ราวๆ 16/8 เนี่ยกำลังสบายๆนะฮะไม่กินเรื่อยเปื่อยนะครับร่างกายเราจะได้พักบ้างไม่ใช่มันนั่งกินทั้งวี่ทั้งวันร่างกายไม่ได้พักมันจะอายุยืนได้ไงข้อที่2ฮะต้องกินของดีมีคุณภาพนะครับของดีมีคุณภาพไม่จำเป็นต้องแพงแต่ต้องเป็นอาหารธรรมชาติไม่ใช่อาหารเสริมไม่ใช่ผงชงอะไรมานั่งกินผงชงแทนกับข้าวแทนอาหารธรรมชาติตลกมากนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยเวลากินจะกินอาหารขยะกินจังฟู้ดอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องนะฮะข้อที่3ฮะการออกกำลังกายการเดินนะครับการเน้นกล้ามเนื้อต่างๆนะครับหรือเสริม cardio แบบเบาๆกลางๆนะฮะจะเผาไขมันได้ยิ่งดีข้อที่4ครับเรื่องของการนอนนะฮะทำ IF แต่นอนไม่ดีชีวิตก็ไม่ดีแน่นอนนะครับข้อที่5ครับเรื่องของการลดภาวะความเครียดเรื้อรังผมใช้คำว่า chronic stress หรือความเครียดเรื้อรังนะครับพวกนี้จะทำให้คอร์ติซอลค้างนานๆซึ่งจะทำให้ระบบเผาผลาญเราพังนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้เราเกิดความเครียดนานๆเราจะต้องมีช่วงเวลาพักผ่อนบ้างนะครับเช่นวันหนึ่งเราอาจจะนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองสัก15นาทีนะฮะเป็นอย่างต่ำข้อที่6ครับการดื่มน้ำเยอะๆอันนี้สำคัญมากผู้ที่เริ่มทำ IF นะครับแนะนำว่าต้องดื่มน้ำอย่างน้อยนะฮะวันละ 2,000 ซีซีใครเคร่งหน่อยกินแป้งต่ำน้ำตาลต่ำทาน Healthy Ketogenic Diet นะฮะผมแนะนำเลยนะครับว่าอย่างน้อยวันละ3ลิตรอาจจะเสริมเกลือชมพูด้วยนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เสริมพวกแมกนีเซียมได้นะครับข้อที่7ครับเน้นไฟเบอร์เยอะๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องถั่วธัญพืชต่างๆนะฮะจะได้ขับถ่ายดีเพราะช่วงแรกอาจจะมีท้องผูกนิดๆคนทำ IF นะครับข้อที่8นะครับต้องผักใบเขียวแบบจัดหนักนะฮะจัดหนักจริงๆคนทำ IF นะฮะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยร่างกายเราจะขับน้ำคั่งในร่างกายทิ้งไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมโพแทสเซียมมันจะออกไปด้วยเราจะมีอาการท้องผูกเราจะมีอาการตะคริวได้แต่พอเรากินผักใบเขียวเยอะๆแล้วก็โอ้โหวิตามินแน่นนะฮะร่างกายแข็งแรงแล้วก็แป้งต่ำด้วยนะครับ ข้อที่ 9 ครับ ระหว่างที่ท่านทำ fasting นะฮะ ท่านก็จิบชา ชา IF ชา Fuxian ชาเขียว กาแฟดำ น้ำสมุนไพรที่มันไม่มีน้ำตาลเนี่ย อย่างเงี้ย มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ามีอินซูลินที่ stable ไม่มีการกระตุ้นอินซูลิน การทำ IF ของท่านยิ่งได้ผลดีขึ้นนะฮะ ข้อที่ 10 ครับ ให้ท่านมี mindset ที่ถูกต้องครับ IF ทำให้ท่านสุขภาพดี แล้วมันก็จะไปมีผลให้ท่านหุ่นดีตลอดชีวิตนะครับ การทำ IF ต้องทำด้วยความรู้ที่ถูกต้องรับรองครับ ชีวิตท่านดีแน่นอนนะครับ โอเคครับ ลองเอา 10 เทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะฮะสำหรับท่านที่สนใจคลาสเรียนฮะ The Fat Loss Master Class นะครับ ท่านสามารถ add ไปที่ Line @drtopstore ได้นะครับ @drtopstore ได้นะฮะก็นะฮะก็เอาที่สะดวก เพราะว่าผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งเด็ดมากๆคลาสเรียนนี้ ตอนนี้คนเรียนเพียบๆนะครับ นี่เอาให้ดูนะฮะนะครับ เอาให้ดูนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะฮะปึ๊บนะครับนี่ครับ add ไปที่ Line นะครับ @drtopstore ได้เลยนะครับ ลดไขมันทั่วร่างใน 21 วันนะฮะ จะมีการสอนการทำ IF ด้วยนะฮะ อยากทำ IF จริงจัง อยากทำ IF ถูกต้องนะครับ ผมแนะนำคลาสเรียนนี้อยากให้ได้เรียนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครทักไปนะฮะ ผมลดให้ 70% นะครับ แล้วก็มีของแถมเยอะมากๆเลยที่ Line @drtopstore นั่นเองนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันนะฮะ ก็เขาเรียกว่าเมื่อเรามีความรู้ที่ถูกต้องนะครับ แล้วเราปฏิบัติตนอย่างถูกต้องสักพักหนึ่งนะฮะ ร่างกายสุขภาพจิตใจของเราก็จะดีขึ้นนะครับ เราก็จะไม่ได้โดนสับสนไปกับความรู้ที่แบบมันไม่ถ่องแท้ในโซเชียลมีเดียนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยมันก็มีการหิวส่งหิวแสงอะไรกันมากมายออกมาพูดทำให้ประชาชนเนี่ยสุขภาพแทนที่จะดีก็ย่ำแย่นะครับ แล้วมันก็มีเรื่องของผลประโยชน์อะไรมากมายนะฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังนะฮะ เราก็สิ่งที่สำคัญที่สุดฮะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ท่านจะเชื่อใครดูชีวิตของเขา ท่านจะเชื่อใครจะเรียนกับใคร ดูซิว่าเขาทำตัวอย่างไร เขาเป็นแบบอย่างให้ท่านได้ไหม ถ้าคิดว่าเขาเป็นแบบอย่างให้ท่านได้ ท่านค่อยเชื่อถือเขานั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วหวังว่าจะได้เจอกันใน The Fat Loss Masterclass กับเพื่อนๆที่รออยู่ในคลาสนะครับ ตอนนี้นะครับ เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันหลายร้อยท่านเนี่ย เรียนกันเมามันมากนะฮะ หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย